ครับ สวัสดีครับ ผมวรรณพงศ์จาก V-Tech นะครับ วันนี้เราจะทำการนำปั๊มไฮดรอลิก VOITH นะครับ ไปส่งให้ทางผู้ใช้งานกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น IPV5 นะครับ ขีด หกสิบสี่ นะครับ แล้วก็ หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ ตัวนี้ อันนี้จะอยู่เป็นปั๊ม VOITH แบบ สอง ตอนนะครับ เป็นเกียร์ปั๊ม internal เกียร์ปั๊มนะครับ ตัวนี้จะอยู่ในเครื่องฉีดพลาสติกของยี่ห้อโตชิบ้านะครับ เดี๋ยวทางบริษัทเราจะนำไปส่งให้ทางผู้ใช้งานแล้วนะครับ ก็เลยว่านำมา present กันนิดนึงนะครับ ตัวนี้ สำหรับผู้ใช้งานนะครับ ปั๊มไฮดรอลิก VOITH นะครับ ก็สอบถามมาทาง V-Tech เราได้นะครับ ทางบริษัทเราก็มีจัดจำหน่าย ทั้งของใหม่นะครับ และทั้งงานซ่อมด้วยนะครับ ยังไงก็ นำมาตรวจเช็คกันได้นะครับ เดี๋ยวเราจะนำไปส่งให้ทางผู้ใช้งานแล้วนะครับ ก็เลยว่ามา present กันนิดนึงนะครับ อันนี้เป็นสินค้าของเรานะครับ เป็นแบบเพลาริมนะครับสองรูยึด โอเคครับ เดี๋ยวผมนำไปส่งให้ลูกค้าก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปต่อๆไปครับ